กล่องใหม่แรงกว่าจริงไหมของเดิม Ultra Boost อัพเป็น Redline เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าเปลี่ยนแล้วดียังไง โอ้โห เบาเบาไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยสัตว์ เป็นไงบ้าง
หมดแรงควันไม่มี
ควันอ่ะ ควันไม่มีเลยเหรอ
ใช่
กล่องใหม่แรงกว่าจริงไหมของเดิม Ultra Boost อัพเป็น Redline เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าเปลี่ยนแล้วดียังไงคันนี้นะฮะแต่งเต็มจนไม่รู้จะแต่งอะไรเพิ่มแล้วก็เลยมาอัปเดตกล่องเจ๋งเปิดฝาโป้งหน่อย แป๊บหนึ่งนะฮะรอแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า เปิดยากด้วยคันนี้ นี่ฮะ คันนี้จัดเต็มมาเลย เดี๋ยวอยากดูห้องเครื่องเต็มๆเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปแล้วกันเดี๋ยวจะแพนให้แบบเฟี้ยวๆเลยเอาปิดเลย เจ๋งบอกให้กูตั้งทำไมวะเนี่ย ตอนนี้เราจะมาเน้นเรื่องสาระกันว่าเปลี่ยนจาก Ultra Boost เนี่ยเป็น Redline เนี่ยมันดีขึ้นยังไงบ้างแล้วมีอะไรที่มันแย่ลงบ้าง ไปเจอกันในรถ โอเคนะฮะเดี๋ยวเรารัดเข็มขัดกันก่อนเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรายละเอียดของกล่องตัวนี้กัน เออ
เออ
เมียโทรตามกู
เออเดี๋ยวรีบไปแค่นั้นนะจูนรถจูนรถอยู่
โทรตามแล้ว
แป๊บเดียวถึง
กลัวเมียกลัวเมีย ด่าแม่งเลยไหมสัตว์ เล่นแม่งเลยปะ
ด่าด่าไม่ได้ มันผมผมบอกมันว่าเดี๋ยวจะไปรับตอนสี่ทุ่ม
นับที่ไหนเนี่ย
ไอ้ร้านเหล้าไงลืมลืมลืมสนิทเลยว่าต้องไปรับมัน
อ้าว
จนแม่งโทรมาเมื่อกี้แต่ดีผมอ้างพี่ไปแล้วไงบอกว่าต้องจูนรถก่อนสองคัน
อ๋อ
<laughs>
คือคือลืมเอง
เออ
ลืมเองแต่ว่าจะมาโบยให้กู
<laughs> มันมัน
มึงเป็นคนยังไงวะเนี่ย
มันไม่กล้าด่า
มึงนี่มันสุดยอดจริงๆนะ
ลืมสนิทเลยว่าว่ามันไปกินเหล้ากับเพื่อน
คนก็ทำงานยังมาโทรตามอีกไอ้เหี้ย หัวจะปวด
ตัดออกแล้ว
เออใส่ทั้งหมดล่ะ โอเคนะฮะเบื้องต้นกล่อง Redline นะฮะที่มัน เหนือกว่ากล่อง Ultra Boost นี่ก็คือรอบ หกพัน หมายความว่าไม่ใช่ว่าใส่กล่องปุ๊บจะเปิดรอบ หกพัน ได้นะหมายถึงว่ามันสามารถจูนเก็บรายละเอียดได้จากรถที่ remap แล้วเท่ากับว่า Redline เนี่ยบังคับใช้กับรถที่ remap แล้วเท่านั้นคือถ้าเปิดรอบมา หกพัน เนี่ย ไอ้กล่องพวกนี้มันจะจูนได้แค่ สี่พัน กว่าถึง ห้าพัน หลังจากนั้นก็จะเก็บรายละเอียดไม่ได้ อ่าแต่ถ้าคนรู้เทคนิคก็จะทำได้เหมือนผม อ่าแต่พอตัวนี้ปุ๊บมันจะเก็บได้ชัดเจนเนี่ยรอบมันจะขึ้นมาถึง หกพัน เลยเราอยากจะจูนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยได้หมด คราวนี้ข้อดีอีกก็คือเรื่อง ซี พี ยู เรื่องชิปที่เขาแก้ไขปรับปรุงโปรกงโปรแกรมอะไรพวกนี้ความเร็วอะไรพวกนี้ประมาณนี้ เก็บรายละเอียดได้หมดคราวนี้ สิ่งที่ drop ลงไปนั่นก็คือ หนึ่ง ไม่มีแอปมือถือไม่สามารถปรับเพิ่มปรับลดมือถือได้เหมือน Ultra Boost แล้ว สอง ไม่มีโหมด เอ ไอ สาม ไม่มีปลั๊กตรงรุ่นจะมีแต่ตัดต่อสายไฟคือต้องรถซิ่งเท่านั้นอ่ะ จะไม่สามารถใช้กับรถเดิมๆได้คือเอาง่ายๆรถเดิมๆถึงรถไล่ข้างไม่ได้แข่งสนาม ผมแนะนำ Ultra Boost ก็พอแล้ว อ่าแต่ถ้าหลังถนนหรือว่าแบบ เสี้ยนๆอ่ะก็จัดได้อ่าแต่คุณต้องไม่ยุ่งกับแอปนะเพราะมันใช้แอปมือถือไม่ได้ อ่ะ คราวนี้มาถึงรถคันนี้ก็เคยจูนไว้กี่ม้าไม่รู้สองสามร้อยสามร้อยกว่ามั้ง
ใช่สามร้อยกว่า
สามสี่ร้อยจำไม่ได้แหละแต่ว่า วันนี้มาเปลี่ยนกล่อง อ่าอัปเกรดกล่องเป็นตัว Redline นะฮะนี่ที่ให้ดูไปเมื่อต้นคลิป อ่าเดี๋ยวจัดให้แจ่มๆ ก็ คันนี้ทำหมดทุกอย่างแล้วนี่หว่า
ใช่ใช่ครบหมดแล้วหล่อด้วยสวยด้วยแรงด้วย
อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะจูนอะไรได้ไหม หน้าตามันไม่ค่อยคุ้นไงเพราะว่าไม่ค่อยได้จูนตัวนี้ แต่มันก็ไม่มีอะไรนะจริงๆแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ชิน
อืม
เออ
ไม่ชินหรอกคนไม่น่าจะใส่เยอะ
เออว่ะเนาะ
เนี่ยการดูแรงดันเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งต้องมาดูตรงนี้คือมันผิดที่ผิดทางปกติดูข้างบนนี้ดูข้างล่าง อ่าดูควันด้วยนะมึงอ่ะ
โอเค
ไป เป็นไงบ้าง
โคตรแรงควันไม่มี
ควันอ่ะ ควันไม่มีเลยเหรอ
ใช่ ไม่รู้ว่าสับเท่าไหร่เมื่อกี้สับห้าพันอ่ะ
เหรอ
อืม
ไอ้เหี้ย
ก็เห็นรอบหกพันจะลากไปก็เสียว
ไม่มีควันเลยเหรอ
ไม่มีเลย
มึงจะลากหกพันเหี้ยอะไรเกินไปไอ้เหี้ยเพิ่งนึกได้ ลากหกพันนี่พังกันเลยนะ รถแข่งเขายังลากแค่ห้าพันอ่ะ
ก็เลยเมื่อกี้เอ้ยห้าพันก็พอมั้ง
แต่คันนี้ไม่ได้เปลี่ยนหัวฉีดใหญ่คันนี้หัวฉีดแบบเล็กๆเอาไว้ขับใช้งานได้ซิ่งได้ไง
อืม
อืมคันนี้เกียร์เอแล้วนะหนักหน่อยเมื่อกี้มึงเกียร์ไม่ได้ด้วย
ใช่ อืม
โอ้โห เบาเบาไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยสัตว์
โอ้โห เอาเอาเรื่อง เยี่ยแม่งแรงจริงว่ะ
บูทหกสิบอ่ะ
จ้ะ
หกสิบกว่าด้วยสุดไม่อ่ะ เอาแรงมาเฟรมถามก่อน
เออโอ้โหแล้ว
ควันเป็นไง
เริ่มมีแล้วนะแต่มีไม่เยอะ
น้อยๆเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเพิ่มแค่ช่วงท้ายพอ
เออ
ช่วงตอนซัดอย่างเดียว
อืม
แม่ง feel แม่งได้ชิบหายเองเองมานั่งฝั่งนี้ให้คุณผู้ชมเขาดูไมค์ดูไอ้นี่หน่อยดิ
แม่งต่อเนื่องมากอะ
เอาแค่เกียร์เดียวพอไม่ต้องยาวมากเสียว
โอเค
ไปได้ เราไม่เสียวอะไรหรอกไอ้เฮียมอไซค์ย้อนสอนน่ะเสียวกว่า
<laughs>
ไอ้เวนถ้าแม่งตกใจหักมานี่ลอยขึ้นนู่นดาวอังคาร
โอ้โหเรียบร้อย
บ้ามาขับย้อนส่งย้อนสอน แรงดันประมาณสี่สามสี่สี่มั้ง
อืม
เหลือเท่าไหร่วะสี่สี่ป่ะ
สี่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 ห้า
ว่าจะจูนเพิ่มอีกพอแล้วเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ไป คันนี้ หนักเกียร์ไปหน่อย
อืม
แต่ถ้าขับไปนะอยู่ยาวๆเลย
ใช่
แต่ว่าคันนี้เกียร์ไม่ได้แตกนะเขาอยากเปลี่ยนเองคืออยู่ดีเขาก็แบบไม่รู้จะทำเหี้ยอะไรอะ
เออ
โอ เอส หน่อยเต้นเฟืองท้าย
เออใช่
กูต้องยกเฟืองท้ายลงมานับอ่ะโอ้ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนแค่เต้นกับ โอ เอส ให้เขาไป
อืม
เฟืองท้ายก็ไม่ต้องเปลี่ยนเพราะมันใช้ได้
ใช่
มันอาจจะยาวหน่อยในช่วงต้นเนี่ยต้องใช้ให้เป็นเห็นป่ะไม่ชินมันต้องเกียร์หนึ่งแต่ไปเข้าสองเงี้ย
เนี่ยครับ ใช่
คือถ้าคุณขับจนชินแล้วมันขับขับง่าย โอ เอส อ่ะ มันจบแล้วโคตรแรงนะ แต่ตอนตอนกล่องอันตบูก็แรงนะ
ใช่แรงแล้วอันนี้แรงกว่า
เออมันก็มาอีกอ่ะอีก feel หนึ่ง
อืม
ไอ้เฮียบอกเลยรู้เรื่อง โอเคนะฮะสำหรับคันนี้ก็กล่อง Redline นะฮะก็แรงกว่าเดิมแน่นอนแต่ว่า เตือนสั้นๆไม่เหมาะกับรถใช้งานเพราะว่ามันตัดฟังก์ชันออกไปแล้วก็สิ่งที่ได้มาเนี่ยคุณไม่ได้ใช้อยู่แล้วก็ไม่มีความจำเป็นต่อให้กล่องมันจะแรงกว่าแพงกว่าแต่รถคุณมี limit มีกำหนดอยู่ก็ก็เท่านั้นอะไรแบบนี้โอเคยังไงก็ฝากติดตามอ้วนจูเนอร์ด้วยไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ไอ จี อะไรพวกนี้ก็พิมพ์อ้วนจูเนอร์มันก็จะขึ้นหมดเลย โอเคนะฮะถ้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมทักมาในเพจได้เลยมีแอดมินรอตอบอยู่แล้วก็พร้อมดูแลหลังการขายสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีฮะ